รุ่นสู่รุ่นนะครับเพื่อไม่ให้ดนตรีและวัฒนธรรมการเต้นรำเนี่ยสูญหายไป
เจ้า
เราจะเห็นเด็กๆเห็นไหมครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ก็จะเต้นรำกันนะลีซูเราเนี่ยจะเต้นรำเป็นชีวิตจิตใจแล้ว เราเชื่อว่าการเต้นรำทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความโชคดีตลอดปีครับ
อย่างเครื่องดนตรีอันแรกนะเจ้าไอสุพจน์ อันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีไออย่างเจ้า
อันนี้เราเรียกลีซูเราเรียกว่าซือบือซือบือนี่ก็คือเหมือนเป็นซึงนะ
เจ้า
แต่ว่าเป็นสามสายนะซึงสามสาย เราขยับมาทางนี้นิดนึงนะฮะต้นปีใหม่อยู่ทางนี้นะฮะต้นปีใหม่อยู่ทางนี้
ทางนี้เลยค่ะขยับมาทางนี้เลย
จริงๆปกติเราต้องมีต้นปีใหม่นะครับ วันนี้เราก็อุปโลกว่าที่นี่คือต้นปีใหม่
อ่า
อาลียาเฮมาเซวา อาลียาเฮมาเซวานาลามา
และทุกท่านเจ้าตอนนี้ตีทุกท่านกำลังเข้ามาเห็นนะเจ้าเป็นการแสดงรำอวยพรปีใหม่เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องลีซูเจ้า อันนี้เป็นวิถีชีวิตจริงๆนะเจ้าซึ่งจริงๆแล้วช่วงปีใหม่นี้จะมีเดือนไหนเจ้าไอสุพจน์
จริงๆเราตรงกับช่วงตรุษจีนนะครับ อย่างปีนี้เนี่ยปี 67 เนาะก็จะตรงกับวันที่ 8 9 10 จนถึงวันที่ 14 กุมภาเลยนะตรงในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักสากลเลยครับ
อ๋อ เจ้าแล้วในวันปีใหม่ก็จะมีการแสดงแบบอีตีหมู่บ้าน
ใช่ครับ เวลาปีใหม่เราก็จะมีการแสดงแบบนี้ เราจะมีการเต้นทั้งวันทั้งคืน เราจะเต้นให้ครบกับทุกหลังคาเรือนลีซูบ้านปางสามี 105 หลังคาเรือนก็จะต้องเต้นให้ครบทุกหลังคาเรือนเลยทุกคืนนะครับ หมุนเวียนกันไปนะครับ
นักท่องเที่ยวที่กำลังหันนะเจ้าหรือว่าทุกท่านที่กำลังเห็นนะเจ้าสามารถที่จะเอาโทรศัพท์จับขึ้นมาแล้วก็ถ่ายได้และที่สำคัญสามารถเดินเข้ามา
ใช่ ใช่สามารถร่วมเต้นรำได้เลย
จับมือ แล้วเต้นเลยได้เลยนะเจ้า
เวลาเต้นรำเราก็เป็นเรื่องธรรมชาติเด็กๆอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างไม่เป็นไร เป็นการเรียนรู้โดยการปฏิบัติ แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเต้นถูกจังหวะอยู่แล้วนะครับ เด็กๆบางคนก็เต้นเก่งมากเลยนะครับ
อันนี้เป็นการถ่ายทอดนะเจ้าจากรุ่นพ่อรุ่นแม่มาจนถึงรุ่นลูกนี่คือเสน่ห์อีกหนึ่งวัฒนธรรมเจ้า
เพลงนี้เป็นเพลงเชิญชวนให้ทุกคนมาเต้นรำนะครับ ว่าเรามาเจอกันที่วงเต้นรำนะครับ พี่สาวเอ๋ยพี่สาวเอ๋ย ทำยังไงฉันจะได้เจอคุณนะทำยังไงฉันจะได้เจอคุณมาเรามาเต้นรำกันนะฮะอันนี้ก็เป็นการเชิญชวนให้คนที่อยู่รอบๆเนี่ยมาเต้นรำ
คนไหนที่อยากจะเข้ามาในวงนะเจ้าสามารถเดินเข้ามาจับมือในวงได้เลยนะเจ้า เดินเข้ามาร่วมได้เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ช่วงปีใหม่นะฮะเราลีซูเราจะแต่งชุดด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ชุดใหม่นะครับซึ่งก็เหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองให้เทวดาฟ้าดินนะครับแล้วก็เป็นการแสดงความกตัญญูปีใหม่เนี่ยการเต้นรำหรือพิธีกรรมต่างๆในช่วงปีใหม่เราถือว่าเป็นช่วงเทศกาลคนคืนดีกับคนในช่วงปีใหม่ตลอด1อาทิตย์เนี่ยนะครับเราจะไม่พูดคำหยาบกันเราจะไม่ทะเลาะกันเรามีแต่คำพูดไพเราะนะสื่อสารกันด้วยภาษาที่ไพเราะนะกินอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์นะมีเนื้อมีผักมีถั่วนะที่เป็นปลูกอยู่ในไร่นาเพราะฉะนั้นในช่วงตลอดเทศกาลเนี่ยเราจะมีแต่สิ่งที่ดีงามเพื่อจะเป็นพรหนุนนำส่งไปให้ชีวิตในปีต่อไปเนี่ยมีความรุ่งโรจน์นะมีความรุ่งโรจน์เจริญงอกงามสุขภาพดีนะครับ เชิญเต้นได้นะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ใน หน้าเวทีนะมาร่วมเต้นรำได้เลย
สามารถเดินเข้ามาจับมือน้องๆ แล้วก็รวมเข้าไปในวงกลมนี้ได้เลยนะเจ้า
จริงๆเราดูว่าเพลงจังหวะมันง่ายๆนะแต่จริงๆมาเต้นดูแล้วจะรู้นะครับ แต่ละบทเพลงมีจังหวะการเต้นที่ไม่ที่ต่างกันนะครับ意思这叫做爷吗？
ขยับ ขยับไปข้างหน้าใกล้ๆก็ได้
啊，这不是阿贵嘛？这不是阿祖，不是爷爷。นะเวลาเต้นรำนะผู้ชายก็อย่างเงี้ยพ่อบ้านก็จะอุ้มลูกเต้นด้วยอันนี้วันนี้เราจำลองชีวิตจริงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะซึมซับในเรื่องของการเต้นรำนะตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ตอนนี้นะเจ้าคนที่อยู่ในควงนะเจ้าสามารถเดินเข้ามาจับมือน้องๆแล้วก็มาเต้นรำวงพร้อมกันเลยนะเจ้าอันนี้เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของพ่อแม่พี่น้องลีซูเลย
เพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของพี่น้องรีโซที่เป็นความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลระหว่างมนุษย์กับมนุษย์มนุษย์กับธรรมชาติและสิ่งเหนือธรรมชาติบทเพลงนี้นะบอกว่าพี่น้องเอ๋ย ดูทิวเขาลูกนั้นสิ เป็นที่อยู่ของปู่และตา พี่น้องเอ๋ยดูภูเขาลูกนั้นสิเป็นที่อยู่ของย่ายายภูเขาเขียวขจีนกร้องเซ็งแซ่ทั่วทั้งดอยมามามาเรามาเต้นรำกันเพลงนี้ความหมายนะซึ่งก็จะบ่งบอกถึงชีวิตธรรมชาติเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนคนกับธรรมชาติพี่น้องเอ๋ยดูทิวเขาลูกนั้นสิเป็นที่อยู่ของตาปู่ พี่น้องเอ๋ยดูทิวเขาลูกนั้นสิเป็นที่อยู่ของย่ายาย ภูเขาเขียวขจีนกร้องเสียงเซ็งแซ่ทั่วทั้ง ดอยนะครับเป็นเพลงที่บ่งบอกถึงธรรมชาติเพราะฉะนั้นแต่ละบทเพลงนะครับคุณเกมนะแต่ละบทเพลงเนี่ยเราจะสื่อถึงเรื่องธรรมชาติวิถีความเป็นอยู่ของพี่น้อง ลีซูเราทั้งหมดเลย
และตีสำคัญนะเจ้าจากตีเกมได้สัมผัสจากไอสุพจน์แปลออกมาเนี่ยได้เห็นถึงว่าแต่ละชาติพันธุ์โดยเฉพาะชาติพันธุ์ลีซูที่กำลังแสดงให้หันเนี่ยได้ถ่ายทอดของพ่อแม่มาสู่ลูกแล้วได้รักษาของธรรมชาติรักษาธรรมชาติรักษาตีดินทำกิน
ครับ ใช่ครับ
เป็นความน่ารักนะเจ้าแล้วต้องบอกนักท่องเที่ยวทุกท่านที่กำลังเข้ามาเนี่ย
อาปาจากูอาจามืออาซาจากูยาพี่มีฟูแลโกโตโกโตมือเจ้าแล
นักท่องเที่ยวนะเจ้าเชิญเข้ามาจับมือได้เลย
อาโลเสเสมือเจ้าแล อาเสเจกเลยชาจางูอาเสเจกเลยนีชาโล
โอกาสจะอี้นะเจ้าถือว่าหาได้ยากเพราะว่า1 ปีมี1 ครั้ง
ใช่ครับ
และเหมือนกันเจ้าทุกท่านที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะเจ้าขอเรียนเชิญมาจับมือน้องๆและรวมวงตรงนี้ได้เลย
ครับ อันนี้เป็นเพลงที่ 2แล้วเดี๋ยวจะมีเพลงที่3อีกเพลงสุดท้ายนะครับสำหรับชุดนี้นะ ก็จะบอกว่าเวลาเราช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับเราจะมีการเต้นรำกันแล้วก็ร้องรำทำเพลงนะ
เจ้า
จากนั้นเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของ การดำรงชีวิตนะในปีต่อไปเราจะทำยังไงกันต่อนะครับ
นักท่องเที่ยวเจ้าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งการแสดงวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องลีซูซึ่งจะมีหนึ่งครั้งใน1 ปีที่ทุกท่าน
อาจารย์เบียมาเวลี่ที่มาจิบเจ้าเยอะอ่ะ
1 ปีมีหนึ่งครั้งนะเจ้าแล้ววันนี้เป็นโอกาสยามดี
เพลงนี้เปลี่ยนแล้วนะผมจะแปลให้ฟังอีกหนึ่งบทเพลงเป็นบทเพลงสุดท้ายของการเต้นรำอวยพรปีใหม่นะครับ จริงๆเนื้อเพลงพวกนี้ผมเป็นคนแปลเองนะครับ โอ้ดีมากเลยนะครับใครเต้นรำนะฮะจะโชคดีตลอดกาลนะ
แม่เจ้า1 ปีมีหนึ่งเตือนนะเจ้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
แล้วในช่วงเทศกาลเนี่ยนะครับพี่น้องหรือนักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวนะฮะไปชื่นชมแล้วก็ไปร่วมเต้นรำที่หมู่บ้านของลีซูได้ทุกที่เลยนะครับ ยาซานีมาเบืออาลาเสือปีโปโลเลมีลาเทโกเลเทวาชายามาเพลงนี้บอกว่า ภูมิลินดมกลิ่นกินเกสร สองนกน้อยบินถลาเล่นลมบน ใบไม้โบกสะบัดยามต้องลมพัดพาฉันกับเธอคิดถึงกันทุกวันคืนนะฮะ อันนี้เป็นเพลงหนุ่มสาวนะเป็นเพลงหนุ่มสาว ขยับมาทางนู้นหน่อย ขยับมาทางนู้นหน่อยจ้า ขยับออกไปทางนู้นหน่อย โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยนะนี่เรามีนะนักเต้นรำรุ่นใหม่มาร่วมแจมด้วย
เจ้าโอกาสเดียวนะเจ้าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งแล้ววันนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องลีซูเปิดมาเฉลิมฉลองปีใหม่คือกับทุกท่าน ใกล้ๆเลยดังนั้นเนี่ยขอเชิญเข้ามาร่วมวงได้เลยนะเจ้า
ภูมิรินดมกลิ่นกินเกสรสองนกน้อยบินถลาเล่นลมบน ใบไม้โบกสะบัดยามต้องลมพัดพาฉันกับเธอคิดถึงกันทุกวันคืน
เป็นบทกลอนที่ ไพเราะมากๆเลยนะเจ้าและที่สำคัญนะเจ้าที่นี่คือพวงวัฒนธรรมเชียงรายเป็นพวงวัฒนธรรมและพวงชาติพันธุ์ของคนเชียงรายอย่างแท้จริงเขาได้รวบรวมกว่า17ชาติพันธุ์มาติดพวงนี้และที่นี่เจ้าที่ทุกคนกำลังหันคือวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องลีซูหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
ใช่ครับนะฮะ
ที่จะมีการมาโชว์วิถีชีวิตอย่างแท้จริงนะเจ้า ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่หันการแสดงนี่สามารถเดินเข้ามาในวงได้เลยเพื่อเฉลิมฉลองไปด้วยกันเจ้า
นะฮะ พิธีกรนะผมสุพจน์หลีจากับคุณเกมนะฮะคุณเกมเนี่ยอยากรู้ไหมคุณเกมใส่ชุดอะไร
กำลังจะพูดอยู่พอดี
ใช่ไหมทักทายด้วยภาษานี้หน่อยสิ
ใช่ เออไม่ได้ค่ะเกมเป็นคนเมือง
สบายดี <laughs> โอ้นี่คุณลุงจันเจ้านะคุณลุงจันเจ้าก็มาร่วมเต้นด้วย
ขอบคุณค่ะ
ที่โคเลที่花下家嘛，亚玛维里斯维什，亚扎尼玛比阿拉，斯皮波罗勒米希拉，ที่โคเลที่花下家嘛。ภูมิลินดมกลิ่นกินเกสรสองนกน้อยบินถลาเล่นลมบนใบไม้โบกสะบัดยามต้องลมพัดพาฉันกับเธอคิดถึงกันทุกวันคืนนะจบไปแล้วสำหรับการเต้นรำอวยพรนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่น้องชาวลีซูและก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมในการแสดงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้โห เราเต้นกันบวกแล้วเราขนมาทั้งหมู่บ้านขอขอบคุณนะฮะนะแขกผู้มีเกียรติแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาร่วมแจมด้วยนะขอส่งบุญนี้อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีนะค้าขายร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพ